สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกับวิถีแห่งกิเลนนะคะอ่ะ ปะวันนี้นะคะบอกเลยว่าเกมเรนของเรานะจ๊ะ มาประลองกันสักตั้งเลยนะ ปะ ก็ฝากสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนกันด้วยนะคะ ใครที่เข้ามานะคะ ก็ฝากรับชมรับฟังกันอย่างมีสตินะคะ วันนี้นะคะเรามากับวิถีแห่งกิเลนกันนะจ๊ะ วันนี้นะคะเรามารีวิวเกมนี้นะคะ ก็เพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานนะอะไรยังไงต่อเรา โอ้โห ถือว่าวันนี้ ได้เรื่องนะคะ ได้เรื่องเลยทีเดียวนะจ๊ะ วันนี้เราจะเปิดประตูสู่วิถีกิเลนกันเลยดีกว่าเนาะ เอาอะไรยังไงเล่า ไอ้ยังไงยังไงล่ะ เอาสิ เอาเอาสิเอา อะไรโอ้โห มาได้แบบสวยเลย สุดยอดวันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราจะได้มารีวิวเกมกันต่อได้เรื่อยๆเลยนะ หรือว่าใครชอบนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ ยังไงยังไงนะจุดนี้ วันนี้จะแสดงเอฟเฟกต์กันได้ขนาดไหนเนาะ เอฟเฟกต์จะทำงานกันแค่ไหนเชียว เอาสิ อันนี้อะมาดีมาดี ไปกันต่อ มาสิ มาสิครับ บอกเลยว่าวันนี้เรามาเจอกับเกมแนวผจญภัยกันเลยนะ ที่แบบหลายคนกำลังพูดถึงเลยทีเดียวนะคะ เกมนี้นะคะไม่ได้มีแค่ภาพสวยเอฟเฟกต์สวยนะคะ แต่ยังซ่อนความอลังการไว้ด้วยนะ เอาละตอนนี้นะคะ โลกกำลังเต็มไปด้วยบททดสอบเลยทีเดียวนะ อีไงจังหวะของเกมนี้ นั่นแน่ เอาสิ ยังไง เอาโชว์อภินิหารเข้าไป อุ้ย อันนี้ มา ป่ะเราไปกันเลยเราอยากรู้ว่าเขาจะ โชว์พินิหารกันสักแค่ไหนนะ ไปกันเลยจ้า วันนี้เราจะมาทดสอบความแข็งแกร่งของแต่ละรอบนะว่าจะมีเอฟเฟกต์ทำงานกันสักแค่ไหนเชียวนะ มากันต่อ เอา บอกเลยว่าวันนี้ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรเลยนะค่อยๆไปกันเลยเข้าไปทีละนิดนะคะเหมือนทดสอบความนิ่งของเราเอง คือตั้งแต่เริ่มมาเลยรู้สึกว่าเกมนี้นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปเลยนะ อย่างใจเย็นๆเลยทีเดียว เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะ เอาแล้วเอาละยังไง โอ้โหยังไงยังไงล่ะ อุ้ยเอาอีกสิ ไปกันต่อ อย่างเราต้องเดินหน้ากันต่อ ป่ะ ยังไงสิ เอาดิ เอาสิอ่ะ โอ้ยนั่นแน่ อุ้ยเพลินเพลินเลย อือหือ เขาจัดเต็ม อือหือ เอาดีๆนะ มาไปกันต่อยังไงเล่า โอ้โห มาลุยกันต่อ มายังไง มาเลย เอาละยังไงล่ะ เอาสิ โอ้เอฟเฟกต์เริ่มทำงาน อือหือ มาอีกสักนิดแล้วกันเนาะ ไป ลุยลุยลุย สายลุยไม่คุยให้เสียเวลา มาณจุดนี้ เอาสิ ขอเอฟเฟกต์ทำงานอีกสักรอบสิ มา มาสิ รอบนี้เอาจริงแล้วนะ จัดไปเลย อ่ะล่ะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันเท่านี้นะคะ ยังไงก็ใครที่ชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ